ระหว่างที่ฝึกก็จะได้ค่ะ
เวลาเราฟังธรรมพร้อม
ใช่ค่ะได้ยินเสียงก็จะมีเหมือน
กัน จิต อันปีติขึ้นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ ถ้าฟัง
แม่น เฮาบ่จับลมแต่ว่าเฮาจับเสียงธรรม
แม่น
มันก็ขึ้นมันเป็นฌานสอง
แม่นค่ะ แม่นแต่ว่าหลวงพ่อบอกว่าให้สูดลมเนาะสูดลมเข้าไปแล้วก็จะถึงแต่ว่าของหนูนี่คือปล่อยออก
เป็นฌานสอง
ถ้าจังหวะที่ปล่อยออกมันก็จะดึงขึ้นมา
อันใดก็ได้
ค่ะ
อันใดก็ได้ที่สูดเข้าหรือออกก็ช่างแต่ว่าโตเฮาเอาเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ทรงฌานเจริญฌานก็คือตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ตัวน่วงๆน่วงๆอยู่นี่
ค่ะ
เอาตัวนี้
ค่ะ
นั่นมันเป็นวิธีฝึกถ้าสิบอกไปหลายอย่างบ่ได้บอกอย่างเดียว
อ๋อค่ะ
เป็นวิธีฝึก นะครับ โดยความเข้าใจของเฮาเองเลย เพื่อให้ทุกคน ทำความเข้าใจว่าเวลาใดก็ตามที่เฮาอยู่ในกายเฮาเองหมายถึงลมก็ตาม
ค่ะ
หมายถึงเวทนาในความรู้สึกตัวนี้ก็ตามเวทนาในเวทนาเด้
ค่ะ
เวลานั้นภพเกิดบ่ได้ แต่ว่าเป็นภพอย่างหนึ่งแต่ว่าหันเป็นภพของเป็นรูปภพ
ค่ะ
ตัวนั้น
ค่ะ
เป็นภพ จิตคือความคิดของเฮามันว่างเป็นกลางในขณะนั้น มันเกาะลม เกาะลมเกาะเวทนา กายเวทนาจิตจิตเวทนากายอยู่นำกัน ความคิดของเฮาบ่กระทบ บ่คิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของบ้านเรือนต่างๆบ่คิดถึงจิตตัวนั้นบ่มีหม่องเกิดแต่ว่าเป็นอุเบกขาเวทนาคือมันว่างกลางไว้ก่อน รักก็บ่มีเกลียดก็บ่มี เลยเอิ้นว่าอุเบกขาเวทนาคนที่ว่างจิตเป็นนี่ทรงจิตเป็นแบบนี้ได้ก็คือคนที่เป็น ไอ้พรหมมีตัวรองรับอยู่ตัวนึงคืออุเบกขาเวทนาตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่าให้เอาความรู้สึกนี่เป็นตัวยืนยันตัวเอง เรียกว่าเวทนาในเวทนา ตัวนี้
แต่ว่าถ้า
กายเวทนาจิต
ค่ะได้ยินเสียงหลวงพ่อนี่รู้สึกว่า จะมาเลยค่ะ ค่ะ
มันสบายใจมันปล่อยความคิดออกจากสิ่งทั้งปวงหลายๆอย่างที่เขาคิดพอเราฟังเสียงธรรมปุ๊บมันจะปล่อยออกจากแนวอื่นเบิดเลย มันจะไปตามกระแสถ้าตัวนี้เป็นห่วงบางทีก็วืบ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 
อืม
ขึ้นตามนี่ตามนี่เห็นบ่ล่ะบางทีเกิดขึ้นน้ำหัวหนุบนาบหนุบนาบอยู่ก็มีแต่ว่าต้องสงสัยมันจับความรู้สึกนั่นก็เป็น เวทนาในเวทนาคือเก่า ก็เฮ็ดถูกแล้ว พยายามเอาจิตอยู่กับกายให้มาก เอาออกนอกกายไปเกิดโลด <laughs> เข้าใจว่าหลายคำว่าจิตอยู่กับกายลมหายใจนี่นะคือกายในกายอันหนึ่ง
ค่ะ
แล้วมันจะเคลื่อนไปสู่เวทนาในเวทนาแล้วมันเคลื่อนไปสู่จิตในจิตที่จริงจิตในจิตมันคุ้มมงบดอยู่แล้วล่ะ จิตในจิตนี่คุ้มหมู่จิตนี่ก็คุ้มกายอยู่แล้ว จิตนี่ก็รู้เวทนาอยู่แล้ว คำว่าธรรมคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เข้ามากระทบ สิ่งทั้งหลายที่ทั้งปวงที่เข้ามากระทบถ้าเฮาฮู้ทันมันแต่ว่าแค่ว่าแค่รู้ได้บ่แค่เห็นได้บ่แค่ได้ยินได้บ่แค่ได้กลิ่นได้บ่ ภพเกิดบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่นำเข้ามาคิด นั่นแหละค่ะ สงบแท้จริงโดยสงบจริงๆเลยก็คือสงบจากความคิดปรุงแต่งในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นตัวนี้ต่างหาก จึงบอกว่าสงบจากสิ่งที่มีอยู่สงบจากสิ่งที่เข้ามากระทบกระทั่งแต่ว่าจิตที่ถูกโลกกระทั่งกระทบแล้วไม่หวั่นไหวนี่ก็ศัพท์หนึ่งก็อันเดียวกัน นี่แหละถ้าผู้ใดตายในลมได้ป่ะนี่ บ่มาเกิดกันแล้วกัน อธิบายโดยพระพุทธเจ้าเลยล่ะ ตามวัจนะเลยล่ะนี่ บัดโตเฮาเองเฮาก็พิสูจน์ได้แบบนี้คือกัน ก็เลยเอาต้องหลักสูตรมายืนยันเอาตัวเองนี่แหละ เฮาก็อธิบายจากสิ่งที่เฮาเป็นเอง ของผู้อื่นเฮาบ่รู้ซ้ำตัวเฮาเองก็เลยเอาตัวเองนำเอาเพิ่นนำ จะมีหลักสูตร นั่นแหละให้มั่นใจ เสียงในลม ลมบ่มีรูปร่างตัวตนเด้เนาะ
ค่ะ
นั่นแหละจังซั่นแล้ว คิดถึงบ้านแม่มันมีรูปร่างเด้ <laughs> บัดนี้โอ้ยเป็นห่วงเด้นั่นเกิดแล้วปั๊บทันทีเลย พอได้คิดถึงบ้านปุ๊บมึงจะเพิ่งคิดแต่ดึงเข้ามาลมปั๊บดับแล้ว นั่นแหละเห็นความเกิดดับ เห็นซ้ำนี้ก็ได้แล้วนั่นแหละเห็นอนิจจสัญญาอนัตตสัญญาก็เห็นอนิจจังอนัตตา อนิจจังพร้อมกันอนัตตาพร้อมกันคือเฮาจะเพิ่งคิดแล้วดึงขึ้นมาโลดนั่นแหละเกิดกับดับมีพร้อมกัน คือว่าเกิดความดับพร้อม คืออย่าคิดนั่นเอง นั่นแหละฝึกให้มันชิน ชินอยู่ในลม ถ้าลมมาเอาเนี่ยกับฟังธรรม คำว่าสงบหาวิธีดูเว้ย ยืนเดินนอนนั่งให้มันได้เสมอกันเบิดเลยบัดนี้ ฝึกที่จริงว่ายากเลยมันอยู่นำเฮาเนาะ คิดอยู่กับสติเฮาเองนึกความนึกของเฮาเอง ทุกอย่างเกิดจากจิตเลยไปเกิดกับจิตเจ้าของความคิดเจ้าของนั่นแหละ จิตธรรมดามันอยู่ว่างๆของมันนั่น ความคิดนั่นแหละคืออาการของจิตในสิ่งที่มันอยากให้เป็นเลื่อนอารมณ์ นั่นแหละอย่าให้มันเกิดอารมณ์ใดแม้นมันสิคิดไปถึงไผก็ซ่าง ดึงขึ้นมาปั๊บโลดมันสิชิน บ่ว่านอกบ่ว่าในถ้าว่านอกคือเฮาเห็นกันเดี๋ยวนี้ ได้ยินเสียงก็เฮ็ดป้งๆเป้งๆบ่คิด บ่คิดมันก็บ่เกิดซั่นตั่ว เห็นเขาย่างไปย่างมาถ้าคิดเขาเฮ็ดหยังวะ เขามุ่งหยังกันวะเกิดแล้วเด้ ถ้าเห็นเขาเฮ็ดก็เห็นอยู่ซื่อๆนี่แหล้วมันบ่เกิดได้แบบ นี่ก็เกิดดับพร้อมมันเป็นจังซี่เกิดปั๊บดับปั๊บเกิดปั๊บดับปั๊บคือเห็นปั๊บได้ยินปั๊บบ่คิดบ่นึกนั่นดับ ลงอิหยังก็สร้างลงที่อนิจจังกับอนัตตาทุกข์เกิดบ่ได้ก็แล้วกัน ถ้าทุกข์เกิดบ่ได้ก็แสดงว่ามันบ่เกิด จิตเฮาบ่ไปเกิด ง่ายๆนึงดอก กินอยู่กับเฮา บ่แม่นว่าเฮาสิไปนั่งเอาท่าทางบักโดนๆเด้อย่างเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่ได้เบิด อยู่กับแค่นึกถึงลมซื่อๆเลย ก็บ่เห็นว่าเพิ่น สินั่งอยู่ซั่นเบิดมื้อเดินอยู่ซั่นเบิดมื้อเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ของเพิ่นเด้ เฮ็ดหลายกว่าเฮาซ้ำ คือหมู่หลวงตาจังซี่
<chuckles>
เฒ่าคักปานนั้นยังอ้อมรอบโลกอยู่ เนาะคือหลวงตาเทศน์อันท่องซอยศาสตร์นั่นแหม
ค่ะ
มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเดิน4จังหวัดสัก5จังหวัดป๊าดโตว่ะ ขังไว้ซะบ่วะ <laughs> เราจังบ่เมื่อย <laughs> แต่ว่าเราบ่เมื่อยน่ะ เพราะว่าหยังจิตเราบ่ได้อยู่กับหม้องใดเลยเนี่ยนี่เป็นหยังจังบ่เมื่อย บ่ได้เมื่อยเด้ เอาคน90กว่าปานนั้นเนาะ แต่ว่าเราบ่ได้คิดตั้งหวังว่าตรงนี้สิสำเร็จหม้องนี้สิบ่สำเร็จแบบนั้นแบบบ่ได้เราบ่ได้ตั้งเด้ เทศแล้วแล้วเทศแล้วแล้วเทศแล้วแล้ว ขนาดเว้าอยู่ไปเมื่อกี้เราพูดอะไรหึตัว
<chuckles>
จังซี่ก็ยังมีแหม ถ้าเฮาจำบ่ได้ก็ด่าเฮาเด้หั่นนี่
อืม
แต่ของจนผู้จำบ่ได้บ่ได้เด้ผู้อยู่ใกล้บ่ได้เด้ ว่าอันนั้นว่านี่โอ้เออโลดเด้
อืม
แต่ถ้าให้พรเรายังลืมมาเถื่อ พูดยังวุฒิจิตังก็ดึงว่ายังไงต่อเราต้องต่อให้จังว่าได้เลย
ฟังธรรมหลวงตา ต้องหนูต้องฟังบ่ต่ำกว่า3รอบนะคะในแต่ละเทศน์เพราะว่า
มันต้องจ่อคักๆเด้
แม่นค่ะ
ทั้งเร็วทั้งมันละเอียด มันละเอียด ของเฮาสร้างกำลังไปพร้อมกัน ของเพิ่นมันมีแต่ประหารประหารอย่างเดียวเลยเด้ เฮาเลยบ่เข้าใจกำลังเฮาบ่มี เลยบอกว่าทุกคนกลับมาสู่ลมหายใจซะก่อนสร้างกำลังก่อนอย่าถิ่มฐานฐานคือลม ถ้าผู้พุทโธก็ฐานคือพุทโธถ้าหนีจากพุทโธเกิดแล้ว เห็นบ่ล่ะถ้าพุทโธพุทโธพุทโธเขาเดี๋ยวนี้ สิคิดหาผู้นั้นล่ะ นั่นแหละเกิดแล้ว กลับเข้ามาพุทโธใหม่ถ้าผู้ใดเอาพุทโธเป็นคำบริกรรมแบบนี้ เป็นตัวที่เฮากำหนดเอาไว้พุทโธบ่ฮักไผบ่ซังไผ มันก็เป็นนั่น ว่างเป็นกลางได้คือเก่านั่นแหละพุทโธบ่ซังไผบ่ฮักไผ ถ้าลองออกจากพุทโธไปหาอัน หลานดู โอ้ยอยู่ใดน้อโดนแล้วฮักเลยเกิดแล้วนั่นแม่นบ่ล่ะ อันนี้เฮาจับลม เฮาจับลม ลมบ่มีรูปบ่มีร่างบ่มีตัวตนจนยกจิตขึ้นสู่พรหมโลกได้ พุทโธบางที่มันค้างอยู่นำสวรรค์เด้ ตะกี้กับพุทโธคือกัน เบิ่งไปเบิ่งมาเพิ่นว่าอยู่ในลมหายใจนั้น รุ่นนี้ต้องเป็นลมสอนตามอุปนิสัย ตะกี้เพิ่นก็สอนทั่วไปคือพุทโธเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เบิ่งคนผู้นี้ต้องเอาลมเอาลมนำเพิ่นว่า พุทโธมันหนีเพิ่นว่า <laughs>
แม่น
อารมณ์มันรู้สึกตัวได้สองอย่าง
แม่นอยู่ค่ะตั้งแต่กี้กับพุทโธนะคะ
นี่ลมมันรู้สึกตัวได้นี่เห็นบ่
กี้กับพุทโธ
คือว่าล่ะมันถือกับเฮาเฮาก็เลยว่ามันรู้สึกตัวได้อาจสิบ่ถือกับผู้อื่นก็ได้ผู้อื่นเพิ่นเอาพุทโธ สินะแต่พุทโธกับลมก็เฮ็ดนำกันอยู่เด้ล่ะ ก็ลมเข้าพุทลมออกโธอยู่เด้ล่ะ <laughs> จะหนีฐานเด้
ค่ะ
เท่านั้นฐานคือลม ผู้ใดตายในลมใดบ่เกิดเท่านั้นล่ะ มีหยังอีกวะ
บ่ค่ะได้มากราบ ก็ดีใจแล้วค่ะคือ
เดี๋ยวพวกใดตกค้าง จากหลวงตาก็มา
ค่ะฟังอยู่ประจำอยู่ค่ะฟังอยู่ทุกมื้อ
ว่า
เวลาถ้าสะดวกก็เปิดของหลวงพ่อฟังตลอด ฟังแล้วก็
ฟังง่ายๆอยู่ดอก
ค่ะ
ฟังยากแต่ยามด่าคนเท่านั้นแหละ
รู้สึกว่าถูกจริตตัวเองนะคะก็เลยฟังแล้วก็
เออมันอัน
ดีรู้สึกดีค่ะ ดับลมก็ง่ายแล้วก็ขึ้นหน้าผากแบบเร็วนะคะ
นั่นแหละว่าเฮาซี้เอาเลยผู้ใดบ่เป็นซี้เอาซี้เอาคุมเอาจนได้ เฮาฝึกอยู่บ่ได้โดนเด้ เกิน5นาทีไล่หนีโลด <laughs> แค่2นาทีบ่ให้เกิน2นาที
อืม
2นาทีก็ได้โลด บ่คิดหยังเด้ออยู่กับลมเด้อตัวนี้สิขึ้นเองเนี่ย คนมันจ่อเข้าคักๆก็บ่พอนาทีเด้อ
แต่ว่าขึ้นยากอยู่นะคะหลวงพ่อ
เพราะความรู้เฮาหลายคือเฮาฟังมามากแล้ว มันเลยมีความคิดขัดแย้งไว้
อืม
บัดนี้ลองปล่อยเบิ่งปุ๊บขึ้นโลดบัดนี้
อืม
แต่เก่าคือเฮาไปฟังไปจำมาเฮาสิจินตนาการ
อืม
เฮาสิหาคำตอบแม่นอยู่บ่นั่นอยู่บ่อันนี้อยู่บ่เด้ มันเลยบ่ขึ้นเพราะมันคาคิด นี่แหละวิธีหยุดคิดกันเลย <laughs> ลมนี่แหละ มันหยุดคิดแต่มันขึ้นรถได้ล่ะ ต้องแบบว่าบ่ต้องขัดบ่ต้องง้างบ่ต้องไปเอาของผู้นั้นผู้นี้มาเปรียบเทียบ นั่นแหละความเคยชินของเก่าเฮา มันบ่ปล่อยแม่นบ่ล่ะ พอแต่มันปล่อยมันก็ขึ้นรถได้ล่ะ ฟังธรรมหลวงพ่อนี่มันเป็นเอกคตาจิต น้อมโสตฟังอย่างเดียวเอกตารมณ์เป็นอารมณ์เดียวขึ้นโลก คือว่าฟังซื่อๆมันก็ขึ้น
สาธุสาธุ
ครับ ไปสิไปทางใดต่อไป
ขอโทษค่ะอันนี้มาถวายบ่รู้ว่าสิพอดีบ่เจ้าค่ะเพราะว่าบ่ได้ลองเด้หลวงพ่อบ่มีแนวลอง
มันก็ มันต้องใส่มันก็มีผู้น้อยผู้ใหญ่ บ่เป็นหยัง
8 ครึ่งกับ9ค่ะ
เออ
อันเดี๋ยวฝาบาทกับ ที่รองขานะแม่หลวงพ่ออันนี้หมวกเฮ็ด
เออเออ
หัดเฮ็ดซื่อๆค่ะหัดกับแม่นี่ค่ะ
เออ
แต่ว่ามีตัวรองบ่รู้สิพอดีบ่
เออเขาสั่ง
ฉะนั้นจึงเอามาเลาะเฮ็ดใหม่
เขายัดใส่ดอก มันก็หลายรุ่นอยู่เนาะ รุ่น8รุ่น9เนาะ
แม่คำตันเพิ่นฝากมาลาหลวงพ่อเจ้าค่ะ
เออ
ค่ะ ไปอยู่บ้านเพิ่นไข้ค่ะ
อืม
เอาหมวกมาถวายหลวงพ่อเพิ่มเจ้าค่ะ
เออ
โอ้เก่งมาก พอดีรุ่นนี้ได้ไหมที่มันนุ่มขึ้น <laughs> ไหมคนละรุ่น
หลายอยู่ดอกหลายองค์อยู่ดอกที่เพิ่นบ่ทันมีแนวรอง
ถ้าเราไปเห็นว่าเพิ่นบ่มีแนวรองแต่ว่า
เออเพิ่นนั่งสิหาใส่ดอกบาดนี้กันได้แล้ว
พอดีบ่
มันก็มีตัวขาน้อยขาใหญ่เด้ล่ะตัวกว้างตัวแคบ
แก่ชุด
ค่ะ ยามว่างๆได้เทื่อละรอบสองรอบ
สาธุ
เฮ็ดเล่นๆ
เพิ่นเย็บผ้าเพิ่นก็เพิ่นว่างจากเย็บผ้าเพิ่นก็เฮ็ด
หาแนวอยู่ หาแนวเฮ็ด
มันเอาบ่อยู่ค่ะคันบ่เฮ็ดเวียก
ไปเฮ็ดเวียกตัวเนาะจังมันจังคิดไปนำเวียกนำ แต่นั่งอยู่ซื่อๆมันก็คิดแต่อันเดียวนั่นล่ะ
เจ้าค่ะคันน้อยเอาบ่อยู่ต้องเอาเวียกใส่มัน
เออต้องถึกด่าแหน่จักหน่อยนำ
เจ้ากำลังขึ้นฮอดบ้านหลวงพ่อที่หลวงพ่อเทศน์
ก็ด่าไว้ซะก่อนนั่นตัว
อยู่บ้าน
ไปเกิดเป็นไห้อยู่เฮือนพุ่นเด้นี่ บ่ได้ว่าเป็นแนวใหญ่เด้ กำลังเป็นไห้รู้จักบ่อยู่หั่นโอ้ย